ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจากข่าวนี้นะคะว่า นอร์เวย์มอบทุนให้กัมพูชาอีก สาม ปีต่อนะคะ เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์สหรัฐนะคะทุกคน เป็นเงินไทยก็ สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะทุกคน ค่ะ จากข่าวที่ว่านั้นนะคะทุกคนว่านอร์เวย์นี้ให้การสนับสนุน เงิน หนึ่งจุดสอง ห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะทุกคน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกับ กัมพูชาต่อไปอีก สาม ปีนะคะทุกคน ก็ จากการประชุมของกัมพูชา นายลีทุส รองประธานปฏิบัติการการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชากับเอกอัครราชทูต นอร์เวย์ ประจำกัมพูชานะคะนายแอสติสเอมิลี่เฮลเลอร์นะคะทุกคนประชุมกันในวันที่หกนะคะหกตุลาคมแล้วทีนี้ เขาก็สรุปออกมาว่า ยอมช่วยเหลือ กัมพูชาต่อไปอีกก็คือบริจาคกัมพูชาต่อไปอีกสามปีนะคะทุกคน ก็เขาประชุมนี้จะไม่มีไทยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นฟังเขมรฝ่ายเดียวนะคะเราก็ไม่ทราบว่าเขมรเขาจะพูดใส่ไฟให้ไทยอย่างไรบ้างก็ต่างอย่างตามที่เห็นว่าเขมรเขมรนี่ชอบ สร้าง fake news นะคะทุกคนสร้าง fake news ให้ ให้ทั่วๆไปได้ฟังอยู่แล้วให้ออกข่าวมาบ่อยๆนะคะแต่ว่าวันนั้นยิ่งเป็นการประชุม กันสองคนระหว่างกัมพูชากับ นอร์เวย์อย่างนี้ค่ะ ก็ยิ่งทำให้นอร์เวย์ฟังฝ่ายเดียวนะคะซึ่งพื้นฐานของคนนอร์เวย์ค่ะทุกคน เขาจะเป็นคนที่ที่สงสารคนแล้วก็ จะมีน้ำใจที่ดีนะคะจะเชื่อฟังอะไรง่ายๆค่ะทุกคนโดยที่ไม่สืบข่าวอะไรเลยนะคะจริงๆแล้ว รัฐบาลนอร์เวย์ควรจะสืบข่าวว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบ้างนะคะทุกคน คือฟังฝ่ายเดียวอะสงสัยจะโดนของเขมรเข้าแล้วล่ะค่ะทุกคนเขมรเขายิ่งเก่งอยู่เรื่องพวกนี้นะคะ <laughs> เขายิ่งเก่งอยู่นะคะทุกคน ซึ่งเขาเก็บเงินจากเราอยู่นอร์เวย์ Ladda พูดนี่ในฐานะ นอร์เวย์ในฐานะ Ladda อยู่นอร์เวย์นะคะแล้วเสียภาษีให้คนนอร์เวย์เสียภาษีให้รัฐบาลนอร์เวย์เขาก็เงินเหล่านี้ล่ะค่ะไปช่วยเหลือกัมพูชานะคะทุกคนแล้วเราก็ถามลุงว่า ทำไมพวกคุณเชื่อกันง่ายๆเขาบอกว่าก็พื้นฐานของกัมพูชาเขายากจนกว่าคนไทยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนอร์เวย์ก็เลยสงสารก็เลยช่วยไป เขาบอกว่าสาเหตุที่ช่วยไปนี้วัตถุประสงค์นะคะทุกคนเพื่อสนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะทุกคน ไม่ทราบว่าจะไปเก็บกู้หรือจะไปวางเพิ่มเราก็ไม่ทราบได้นะคะ เพราะว่ากัมพูชาเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะทุกคน ฤดูใบไม้ร่วง ขอโทษค่ะ ขออนุญาตปิดประตูหน่อยล็อกประตูหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะ ใบไม้จะเหลืองหมดแล้วนะคะ พร้อมที่จะร่วงหล่นลงมารอรับหิมะแล้วนะคะทุกคน นอร์เวย์ค่ะ อากาศวันนี้แดดก็มีนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังครึ้มๆอยู่บ้างนะคะ ท้องฟ้าก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะคะ ฝ่าย ทูตไทยในนอร์เวย์นะคะ ท่านทูตไทยในนอร์เวย์ ท่านนิธิวดีนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่นิ่งนะคะ ท่านก็พยายามชี้แจงให้รัฐบาลนอร์เวย์รับทราบข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไรกันแน่ เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างชายแดนไทย เพราะว่าท่านก็พยายามชี้แจงเข้าไปชี้แจงนะคะ เพื่อที่จะช่วยรัฐบาลไทยนะคะ แต่ว่ามันก็เขาก็ยังไม่รับฟังนะคะ แล้วแถมก็ยังมีทหาร ยู เอ็น คนหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นชาวนอร์เวย์นะคะ เขาก็รู้ข้อเท็จจริงว่า ใครผิดใครถูกใครยังไง ระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ เขาก็ส่ง เขาก็พยายามส่ง จดหมาย ถึง รัฐบาลนอร์เวย์นะคะ ว่าให้ระงับการจ่ายเงินให้กัมพูชาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขารู้ข้อเท็จจริงว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนแล้วก็ยังไงยังไง เพราะว่าข่าว fake news ของกัมพูชามันจะเยอะมากค่ะทุกคน เขาก็มีหนังสือมาถึงรัฐบาลนอร์เวย์ แต่ว่า ก็ยังไม่ฟังนะคะ ก็ยังไม่ฟังคือเขาได้ตัดสินใจแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ต้องให้อีกไปอีกสามปีค่ะทุกคน เป็น หนึ่งจุดสองห้า ยู เอส อ่า ดอลลาร์นะคะ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะทุกคน คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทกว่าๆเลยนะคะทุกคน ต่อปีและให้ไปอีก สาม ปีค่ะ ซึ่งกัมพูชาก็ยิ้มแป้นเลยล่ะค่ะตอนนี้ คือเขาฟังฝ่ายกัมพูชาฝ่ายเดียวเขาก็สรุปเลยนะคะทุกคน เนี่ยอย่างนี้ค่ะ มันจริงๆแล้วเขาจะต้องฟังฝ่ายไทยบ้างนะคะ จังหวะเขาไปประชุมที่กัมพูชาค่ะทุกคน ทุกคนก็พยายามช่วยกันชี้แจงอยู่แต่ว่ารัฐบาลเขาไม่ฟังนะคะ เขาก็ตัดสินใจไปแล้วว่า ยอมจ่ายให้ รัฐและอาจยอมจ่ายให้กัมพูชาอีก เพื่อเป็นการสนับสนุน การเก็บทุ่นระเบิดในแนวชายแดนไทยกัมพูชา และก็เศษวัสดุจากการเกิดการ พิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะทุกคน เกิดการขัดแย้งกันขึ้น เขาก็ช่วยไปตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาจะต้องดู ก่อนว่าใครผิดใครถูก แต่ว่าเขาฟังความฝ่ายเขมรอย่างเดียวค่ะทุกคน Laddaพูดในฐานะ Ladda ที่อยู่ที่นี่นะคะ อยู่นอรเวย์นะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่จะต้องเสียเงิน เอ่อ เสียค่าภาษีของเราให้กับรัฐบาลของนอรเวย์นะคะ ก็ ก็อยากจะให้รัฐบาลนอรเวย์ ทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ทุก ทุกท่านให้ทบทวนอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเห็นว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร คุณจะต้องศึกษาให้มากกว่านี้นะคะ ทุกคน ให้ ให้เห็นข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริง ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ชัดเจนนะคะ จริงอยู่ รัฐบาล เขาเห็นว่ากัมพูชายากจนกว่าไทยนะคะ แต่คนที่รวยก็คือก็รวยล้นอยู่เหมือนกันนะคะ คนที่รวยก็ยังมีนะคะ ไม่ใช่ว่าจนอย่างเดียวนะคะ กัมพูชา คุณจะต้องดูว่ายิ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีข่าวออกมาบ่อยๆนะคะว่า กัมพูชาพยายามตัดรั้วลวดหนามที่เรากั้นแนวเขตชายแดนอยู่ ก็ยังเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะทุกท่าน เห็นไหมคะ แต่เขาฟังความฝ่ายเดียวไงคะ เลยตัดสินใจไปแล้ว สามสิบเก้า ล้านบาทนะคะ สามสิบเก้า ล้านบาทกว่าๆด้วยซ้ำค่ะทุกคน เพื่อช่วยเขมร ช่วยกัมพูชา เนี่ยค่ะ เห็นข่าวนี้แล้วมันก็รู้สึกว่า คนที่นี่เขา คือคนนอร์เวย์นี่ค่ะ เขาจะฟัง คือเขาเป็นคนที่สงสารคนก็จริง แต่คุณจะต้องอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะคะทุกคน ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คนที่นี่มันสงสารคนจริง แล้วก็เชื่อคนง่ายไปนิดนึงนะคะ จริงๆ รัฐบาลควรจะฟังอีกสักนิดนึงนะคะ ฟังข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนะคะทุกท่าน ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่ากันมาอย่างเงี้ย ทุกคนก็พยายามที่จะฟัง เราก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ได้ออกมาพูดเพื่อจะมีข่าวสารไปถึงรัฐบาลบ้างนะคะ รัฐบาลนอร์เวย์ ก็อย่างที่ทหาร ยู เอ็น ท่านนั้นซึ่งเป็นชาวนอร์เวย์ ท่านยังออกมาปกป้องคนไทยนะคะ ปกป้อง ปกป้องรัฐบาลไทยนะคะ แล้วเพื่อให้ขอให้รัฐบาลนอร์เวย์ ทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดเขายังคนที่รู้ข้อเท็จจริงเขาจะ เขาจะแบบนี้ค่ะ คนที่รู้ข้อเท็จจริงระหว่างกัมพูชาและไทยนะคะทุกคน ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนไทยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทหารไทยเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ทหารที่อยู่ชายแดน แล้วก็คนไทยทุกๆท่านค่ะ ยังไงเราก็ ปกป้องอธิปไตยไว้ค่ะ เมืองไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติใดในโลกเลยนะคะทุกคน มีเมืองไทยเราอย่างเดียวนะคะ ประเทศไทยค่ะ ก็ขอบคุณที่แวะมาฟังกันมาคุยกันนะคะ ขอบคุณที่แวะมานะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ